ค่ะ วันนี้วันที่ 7 กันยายน 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราก็พาทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่งานมหกรรมไหมสุรินทร์ สุดยอดไหมโลกนะคะ ก็มาเก็บบรรยากาศในงานไหมอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศในงานกันในวันที่ 7 กันยายน 2567 นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ Let's go ทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่ใน กลุ่มโรงทอผ้าไหมด่านเจริญนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มทอผ้าไหมจากหลายกลุ่มที่มาในวันนี้นะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นของโรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะ นี่ก็จะมีการ นะคะ โรงเรียนเมืองสุรินทร์สืบสาน ตำนานไหมสุรินทร์นะคะ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ อันนี้ก็จะมาสวัสดีค่ะคุณครูค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ทำวิดีโอนะคะ เมื่อวานไลฟ์สดนะเดี๋ยวเก็บวิดีโอให้สักหน่อยนึง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการกอไหมแล้วคะคุณครู เป็นไหมอะไรคะ ไหมมะไหมหรืออะไร
ไหมธรรมชาติค่ะนี่สีธรรมชาติสีครั่งนะคะ
สีฟางนะคะ เส้นเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะคะ เอาไปทออะไรคะนี่
เขาเป็นลายค่ะ
ทอเป็นลายนะคะ อันนี้น้องเขากำลังกวักไหมอยู่นะทุกคน ก็จะมีการกวักไหมกอไหมให้ชมและก็มีการทอผ้า อันนี้จะตัวหนูจ๋าสวัสดีค่ะลูก หนูอยู่ชั้นปไหนแล้วคะ อยู่เมืองสุรินทร์ชั้นปไหนคะ ฮะป.5เหรอคะ ชอบทอผ้าเหรอคะ ชอบงานนี้เหรอคะ นะคะ งานทอผ้าของเราเกี่ยวกับวิชาอะไรเอ่ย คุณครูเข้าให้เข้าวิชาอะไร งานอาชีพเหรอ อ๋อเหรอคะ อันนี้เป็นไหมเรียบเนาะ น้องก็ทอผ้า อยู่ชั้นป.5 จากโรงเรียนเมืองสุรินทร์นะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเรากลุ่มทอผ้าก่อนนะคะ กลุ่มทอผ้าบ้านด่านเจริญ เดี๋ยวเราจะไปดู ช่างมัดหมี่นะคะ คน หนุ่มผู้ชายนะคะทุกคน อ๋อ มาทอผ้าก่อนดีกว่า ลูกหนุ่มวันนี้แม่ลงวิดีโอเป็นคลิปนะคะลูก อันนี้ของกลุ่ม ด่านเจริญนี่อยู่อำเภออะไรนะลูก ฮะนายอำเภออะไรคะ อำเภอสังขะนะคะ อันนี้เป็นไหมอำเภอสังขะนะคะทุกคน นี่ก็ของด่านเจริญ ของกลุ่มทอผ้าไหมด่านเจริญ น้องกำลังทอมีอยู่ อันนี้ทอเต็มผืนเลยใช่ไหมลูก
ครับผม
เขาเรียกลายอะไรเอ่ย
อันนี้ภาษาถิ่นเราจะเรียกพเนกกระใบ
เป็นกระใบ
พเนกกระใบแปลไทยก็
แล้วก็
ตาควาย เนี่ยมันจะเป็นตา
ตาควาย
มันจะเป็นตาตาเนี่ย ตาควาย
โอ้โห มีการทอผ้า แล้วก็วันนี้เรามีเป่าแคนด้วยนะคะ เฮ้ กี่ปีแล้วเนาะพอแคนนี่เนาะ ได้หมอลำเราไป นะคะสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวแม่ทักก่อนสวัสดีครับ ทักหน่อยทักหน่อยสวัสดีครับ กี่ปีแล้วลูก
อายุ 25
25 ปี ชอบเป่าแคนเหรอ
นี่ขายของครับ
อ๋อเหรอคะเลยจะมาเป่าแคนโอ้
เล่นกับ
อ๋อมาเล่นกับพี่เขาเนาะ อ่ะโอเค
ของเซนครับ
อันนี้เราก็จะมาดูช่างมัดหมี่นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อันนี้ทำวิดีโอค่ะอาจารย์
ครับ
วันนี้เมื่อวานเราไลฟ์สดวันนี้เราทำวิดีโอ
ครับ
เก็บให้คนได้ทั่วๆไปได้ดูจากกว้างกว่านะคะ
ได้ครับ
ครับ อาจารย์ยุ่งไหมคะเนี่ย
ไม่ยุ่งครับถามได้ครับ
อ่ะโอเค มายังไง อันนี้กำลังจะผ้าไหมลายอะไรคะเนี่ย
พอดีลูกค้าจองครับ
จองเลยเหรอ
แล้วเราจะถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็
เก็บไว้
ลูกค้าให้นำไปซักก่อนแล้วก็รีด
อ๋อ
แบบดั้งเดิมครับมันจะได้แบบว่า
อ๋อเหรอคะ
มันจะมีแบบมันจะยิ่งเก่ายิ่งสวยครับ
อ๋อใช่ไหมคะ
ครับแล้วเราตรวจดูความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตัดได้ครับ
แล้วก็ส่งลูกค้าใช่ไหมคะ อันนี้ลายอะไรข้างล่างคะ
อันนี้เป็นลายท้องพันสีทองครับ ครับสีทองเนี่ยสวยมาก
สีธรรมชาติเนาะ
ใช่ธรรมชาติหมดเลยครับ
ดูนะ
เส้นยืนครั่งครับเส้นยืนแดงครั่งครับ มันจะเห็นความเงาเหลือบของครั่งครับอันนี้เป็นผ้าห้าตะกอครับ
ผ้าตะกอ
อันนี้หางกระรอกธรรมชาติ
หางกระรอกธรรมชาติสองผืนนี้เป็นธรรมชาติหมดเลย
ธรรมชาติทั้งหมดเลยครับอันนี้ก็ธรรมชาติ
อันนี้เขาจองหมดแล้วใช่ไหมคะ
จองแล้วครับ
นี่นะคะทุกคนลายนี้สวยมากเลยค่ะอาจารย์
อันนี้สีธรรมชาติเหมือนกัน
อาจารย์บรรยายลายนี้ให้ฟังหน่อย ไม่เคยได้เห็น
เดี๋ยวผมโทรกลับนะ
ค่ะ
ครับ
แนะนำผ้าลาย แนะนำผ้าผืนนี้ให้หน่อย
ผืนนี้นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นลายมัดผ้ามัดหมี่ครับ ลายระยะใหญ่ครับ
ระยะใหญ่
ครับหรือว่าภาษาเขมรเขาเรียกว่าโพลปการันยูทม
การันยูนโท
ครับผม
ระยะใหญ่
อันตัวนี้อันนี้ถ้าเขมรเขาเรียกพวกเปื้อนเนาะถ้าภาษาไทยเขาเรียกท้องพัน
อันนี้สวยมาก มันเป็นผ้าพันคอหรือผ้าถุง
ผ้าพันคอคลุมไหล่นุ่งได้ครับ
โอ้เหรอคะ
ครับ
สวยมากเลยอ่ะ นี่ไม่เคยเห็นลายเลยตั้งแต่ถ่ายมานะอาจารย์
อันนี้จะเป็นลายที่ผมมัดเองทอเองครับแล้วก็จะใช้เวลาในการใช้เวลานานมากครับ
เพื่อน นี่ลายระยะใหญ่นะทุกคน จากอาจารย์
ครับ
เป็นผ้ามัดหมี่นะคะ ทุกคนเนาะ
สีทองที่ได้จากเขบวกประหูดนะครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่เขจะหนักกว่า
เขหนักกว่าประหูดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อลายระยะใหญ่
ครับ
เป็นเอกลักษณ์เหรอคะไม่ค่อยเห็นเขาทำ
ใช่ครับเป็นเอกลักษณ์ของที่กลุ่มทอเราเลยครับ
อ๋อ
ลายระยะใหญ่ดูไกลๆลองดูไกลๆนะครับ
มัน สวยมากเลยอาจารย์
ความเหลือบ
อ้าว
ถ้าโดนแสงโดน
อาจารย์ลุกก็ได้มันจะได้เห็นชัดๆ สวยมากเลย นี่คือผ้าลายระยะใหญ่นะคะ จากอำเภอสังขะเนาะโดยอาจารย์อะไรนะคะ บอกไว้หน่อย
ไม่บอก
ไม่มีบอกก่อน
บันเทิงว่องไว
บันเทิงว่องไว จะได้เอาลงในเพจนะคะ
ครับต่อไปเป็นกระนิวสีธรรมชาติครับ
โอเค โอเค
อันนี้กระนิวหรือว่าภาษาลาวเขาเรียก
กานิว
ผักควบถ้าภาษากลางเขาเรียกหางกระรอก
อ๋อเหรอคะก็
สีธรรมชาติเหมือนกัน
สีธรรมชาติเหมือนกัน
เก็บขิดนะครับเก็บขิดด้วยมือครับ
นะคะเก็บขีดของอาจารย์บรรเทิงว่องไวนะคะทุกคนโอ้เพราะนะคะ
อันนี้เป็นลายโฮโปรครับ
ผ้าเหมือนนิ่มมากเลยค่ะ
นี่ครับเป็นไหมน้อยแล้วมันจะนิ่มเร็วครับ
อืม
แล้วเราซักครั้งหนึ่งมันจะนิ่มพลิ้วครับอันนี้โฮโปร
อืม
เป็นลายที่แบบสุดยอดในประเภทงานมัดหมี่ของจังหวัดสุรินทร์ครับ
อืมเป็นงานประณีตเนาะ
ครับอันนี้สีธรรมชาติครับผมธรรมชาติสีเหลืองได้จากประหูดสีขาวได้จากขาวธรรมชาติเนาะสีครามครามได้จากครามครับผม
อืม
สีเขียวเนี่ยได้จากเหลืองทับประหูดครับสีแดงได้จากครั่งครับผม แล้วก็อันนี้พอย้อมเสร็จหลายๆรอบเป็นผืนเราทอเป็นผืนผ้านะครับเราทอตอนเราทอเรากำหนดลายนะครับจากตะกอให้เป็นโคมเห็นไหมครับเล็กๆถ้าใครไม่มีสมาธิพอก็จะทอไม่ได้เป็นโคมแบบนี้ตลอดแนว
อืม อืมค่ะค่ะค่ะ พอไม่ได้ใช่ไหมคะ โอ้โห
มันจะมีผิดมีถูกตลอดแนวครับก็จะไม่สวยต้องให้เป็นโคมตลอดแนวเห็นไหมครับลองสูบดูครับ
อือหือ ค่ะค่ะ
เห็นไหมครับลายเล็กๆบวกกับความละเอียดจากการมัดหมี่ด้วยนะครับแล้วทอแบบว่าไม่ให้เขย่งไม่ให้กระโดดอะไรครับ
อืม
ครับผม
เป็น
ไหมน้อย
ใช้แบบ ฝีมือเลยใช่ไหมคะงานประณีต
ครับผมใช้ฝีมือครับใช่ครับเป็น
ใช้ระดับครูเลย
ผ้าสามตะกอปูมเจินเหาะหรือว่าเหยียบย้อนกลับ
เหยียบย้อนกลับ
หรือว่า สามตะกอลูกแก้วเรียกง่ายๆครับ
อืม โอเคนะคะ
อันนี้เป็นผ้าปูมจัดเป็นประเภทผ้าปูมผ้าโฮปรก
พระภูมิเป็นพระภูมิโฮมเกาะ
ครับผมมาพัดผ้าลายหยาบ
อันนี้เขาจองแล้วนะคะอาจารย์เนาะ
ครับผม
ผืนเขาจองผืนเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ ราคาขายจริงๆแล้ว280,000ครับแต่ว่านี้ผมราคาที่มาขายที่สุรินทร์ก็จะราคาไม่แพงเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
ครับ
เท่าไหร่นะราคา
อันนี้อยู่ที่280,000ครับแต่ว่าลดให้ลูกค้าราคาส่งให้ลูกค้าราคาส่งครับ
อืมโอเคนะคะโอ้โห สวยงามมากเลยนะคะทุกคนอันนี้คืออาจารย์บรรเทิงว่องไวนะคะจากศูนย์อำเภอสังขะเนาะ
ครับผมจากกลุ่มทอผ้าไหมบ้านด่านเจริญตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ๋อโอเคนะคะสนใจผ้าไหมก็ อาจารย์ติดต่อทางไหนคะ
ติดต่อทาง
Facebook ไหม
ครับเฟซบุ๊กก็จะเป็นเพจ โรงทอผ้าไหมบ้านด่านเจริญตำบลกระเทียมอำเภอสังขะครับผม
อ๋อ
เบอร์โทรก็ 0649451552 ครับ 1552 ครับ
0649451552โอเคนะคะขอบคุณอาจารย์บรรเทิงว่องไวด้วยนะคะวันนี้ก็เราเก็บวิดีโอนะคะเพราะว่าเมื่อวานเราถ่ายไลฟ์สดแล้วนะคะ เราเก็บวิดีโอให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันประมาณสัก8 นาทีอยู่ตรงจุดนี้ก็จะมีกลุ่มผ้าไหมหลากหลายแล้วก็ของตำนานศูนย์หม่อนไหมแล้วก็อีกหลากหลายร้านนะคะก็จะมีเครื่องทอเล็กๆน่ารักน่ารักสวัสดีนะคะลูกสวัสดีค่ะ มาสนใจก็มาได้เลยนะคะ ทุกคน 2,000 กว่าบาทเห็นอาจารย์บอกเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสุรินทร์นี่วางจัดตัวลายให้ชมนะคะ เมื่อวานเราไลฟ์สดนะคะ วันนี้เราเก็บวิดีโอก่อนนะคะทุกคนก็จะได้ภาพทั้งไลฟ์สดและชมวิดีโอด้วยนะคะทุกคน วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในงานมหกรรมไหมสุรินทร์สุดยอดไหมโลกนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้สาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ คุณเพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ